คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วได้เวลาเจอกันใน How to รักนะคะรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะเราเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะพี่อ้อยไปอ่านผลวิจัยอันนึงมาน่าสนใจเขาไปวิจัยคนที่ฟัง Podcast นี่แหละค่ะแล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาที่เราชอบอันดับหนึ่งคือการพัฒนาตัวเองอันดับสองคือเรื่องของจิตวิทยาหรือว่าการดูแลใจ ถ้าบังเอิญว่า How to รักของพี่อ้อยจะมีส่วนในการดูแลใจของใครๆยินดีที่สุดเลยนะคะเผื่อมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้ใน howtorakpodcast@gmail.com แล้วเราก็เลือกมาเพื่อจะมานั่งตอบกันตรงนี้แหละในที่สุดแล้วหลายๆครั้งไม่ได้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนเพราะเรื่องความรักค่ะพี่อ้อยเชื่อว่าทุกคนที่มีปัญหาความรักทุกคนมีคำตอบและทางออกของตัวเองอยู่แล้วแต่สิ่งที่ได้จากตรงนี้คือการแชร์วิธีคิดเผื่อจะเป็นแนวคิดเป็นแนวการใช้ชีวิตให้กับคนอื่นๆด้วยคำถามความรักในวันนี้เป็นคำถามคลาสสิกคำถามหนึ่งเวลาที่เรามีความรักในรูปแบบหนึ่งแต่กำลังเรียกร้องการยอมรับจากคนข้างๆ ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่ผิวเผินแต่จะบอกว่านี่คือปัญหาที่หนักมากนะคะลองฟังคำถามของน้องคนนี้ดูน้องถามว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยและเพื่อนๆทุกคนชื่อรินนะคะอายุ27รินเองเพิ่งเริ่มมีแฟนคนแรกปีที่แล้วเหตุผลเพราะว่าแม่ห่วงมากค่ะครอบครัวเรามีกัน2คนพ่อหนีไปมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่ริน8ขวบ แม่ก็เลยเลี้ยงรินมาแบบสาวแกร่ง กัดฟันทำงานหาเงินใช้หนี้ของทั้งพ่อเองและก็หาเงินเลี้ยงเราอย่างดีค่ะสนับสนุนเราทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่คุณแม่ไม่เคยสนับสนุนเลยคือการมีแฟนพี่อ้อยเชื่อว่าหลายๆคนเดาออกคือตั้งแต่เรียนเวลามีคนมาจีบแม่จะคอยกันบางครั้งก็พูดจาไม่ดีกับคนที่มาจีบแล้วก็ค่อยๆกดดันให้เลิกคุยรินไม่อยากมีปัญหากับคุณแม่ก็เลยยอมเลิกคุยไปจนเรียนจบมหาวิทยาลัย วัยทำงานก็แล้วแม่ก็ยังไม่ยอมรับในเรื่องของคนที่เข้ามาจีบสักนิดเลยด้วยเหตุผลว่าอยากให้เราเจอคนที่ดีที่สุดจะได้ไม่มีชีวิตคู่เหมือนแม่ที่ต้องผิดหวังเสียใจและเลิกรากับคุณพ่อซึ่งลึกๆรินก็เข้าใจความรู้สึกของแม่นะคะที่พี่อ้อยบอกว่าหลายคนเดาออกเพราะเป็นแบบนี้ค่ะยิ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกลัวเหลือเกินว่าลูกจะเจออะไรก็ตามที่เจ็บปวดเหมือนที่แม่เจอจริงๆถ้าในส่วนนี้ถ้ามันเป็นปัญหาที่มันสามารถจะไปถึงเรื่องราวในอนาคตที่น้องจะต้องเลือกคนรักของหนูเอง คุยกับคุณแม่ก็ได้นะคะชื่นชมคุณแม่สักนิดแม่หนูเก่งมากเลยเนาะโอ้โหแม่เลี้ยงหนูมาได้ยังไงอะไม่ง่ายเลยอะแม่ผ่านเรื่องนี้มาได้ยังไงหนูขอเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของคุณแม่อย่างน้อยคุณแม่จะได้มีความภาคภูมิใจและอย่างน้อยแม่รู้ว่าน้องรินเองเห็นบทเรียนชีวิตของคุณแม่เป็นบทเรียนชีวิตของตัวเองด้วยนะคะคราวนี้มาดูปัญหาต่อไป จนกระทั่งปีที่แล้วเพื่อนรินชวนไปกินข้าวแล้วก็แนะนำเพื่อนของเขาให้รู้จักชื่อเมย์เมย์เป็นผู้หญิงตัวสูงหน้าคมสวยด้วยบุคลิกห้าวๆและคุยสนุกมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราสนิทกันเร็วมากหลังจากวันที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักกันเมย์ก็มักจะชวนรินไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆจากไปเป็นกลุ่มเหลือไป2คนรินเคยบ่นให้เมย์ฟังว่ารินอยากมีแฟนแต่ไม่เคยมีแฟนเลยเพราะแม่หวง เมย์ก็บอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจแม่เธอนะเพราะว่าแม่มีแค่รินคนเดียวและคงเจ็บมาเยอะ แต่รินก็โตแล้วก็ต้องกล้าแสดงความคิดเห็นกับคุณแม่บ้างพูดกับคุณแม่ด้วยเหตุผลบ้างหาวิธีทำให้คุณแม่ค่อยๆยอมรับในตัวเราแต่ห้ามไม่ให้รินคิดไม่ดีกับแม่ซึ่งคำแนะนำของเขาทำให้รินรู้สึกดีมากค่ะหลังจากรู้จักกันได้5เดือนเราก็ใช้เวลาดีๆด้วยกันเยอะมากค่ะพี่รินรู้ว่ามันเกินเพื่อนไปแล้วล่ะจนในที่สุดเมย์ก็บอกว่าชอบรินชอบตั้งแต่วันแรกแต่ต้องตีเนียนมาเป็นเพื่อนเพื่อดูท่าทีของรินว่ารังเกียจความรักแบบหญิงหญิงไหม ก็เลยบอกความรู้สึกกับรินซึ่งรินยอมรับว่าก็รู้สึกดีกับเมย์เหมือนกัน เมย์ทำให้รินเป็นรินที่มีความสุขเราก็เลยตกลงคบเป็นแฟนกันแต่รินขอเมย์ว่าถ้าเจอแม่ขอบอกก่อนนะว่าเป็นเพื่อนกันนะอย่าเพิ่งให้แม่รู้แล้วรินเองจะพยายามค่อยๆทำให้แม่ยอมรับในตัวเมย์แล้วค่อยบอกว่าเราเป็นแฟนกันซึ่งเมย์ก็เข้าใจไม่ว่าอะไรตั้งแต่คบกับรินมารินก็พาเมย์เข้าบ้านตลอดทำความรู้จักกับคุณแม่ในฐานะเพื่อนเมย์เข้านอกออกในบ้านรินได้ปกติคุณแม่ชอบเมย์มากนะคะเราคบกันเรื่อยๆจนได้ปีกว่าวันนั้นเมย์มาทานข้าวที่บ้านแม่ก็เริ่มพูดเกริ่นๆว่าเนี่ยจะแนะนำผู้ชายให้รินรู้จัก คุยไปคุยมาคือคนนั้นเนี่ยเป็นลูกของเพื่อนแม่อายุมากกว่าริน7ปีตำแหน่งการงานอื่นๆก็ดีมากรินพยายามปฏิเสธแต่แม่ก็บอกว่าเอ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ตามประสาคุณแม่ทั่วไปอะค่ะซึ่งตอนนั้นเมย์ก็นั่งอยู่ด้วยแม่พยายามถามความเห็นของเมย์ตอนนั้นรินรู้สึกอึดอัดมากแต่ทำยังไงล่ะ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะพี่อ้อยคะเมย์เองก็คงอึดอัดเช่นเดียวกันเพราะหน้าตาเขาบ่งบอกว่าหนักใจมากเมย์ได้แต่บอกว่าก็แล้วแต่รินละกันแต่รินก็ไม่กล้าขัดอะไรได้แต่นั่งฟังคุณแม่นัดแนะวันที่จะพาไปดูตัว จนทานข้าวเสร็จรินได้อยู่กับเมย์2คนก็เลยพยายามขอความช่วยเหลือจากเมย์พยายามขอทางแก้ไขแต่เมย์ดูหงุดหงิดและบอกว่าเรื่องนี้รินต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะว่าควรทำยังไงควรต้องให้เหตุผลกับแม่ด้วยตัวเองแต่ช่วงนั้นรินไม่กล้าพูดกับแม่และยังไปเจอผู้ชายที่แม่นัดมาให้ด้วยเพราะไม่กล้าขัด ขอข้ามเรื่องผู้ชายคนนั้นไปนะคะพอทานข้าวกับพี่เขาเสร็จรินก็กลับมาเล่าให้เมย์ฟังว่ารินไม่ชอบเลยอึดอัดมากเมย์ก็ฟังแบบไม่ออกความเห็นจนพอเล่าจบเมย์ก็นิ่งค่ะและบอกว่า เราห่างกันสักพักดีไหม มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยไปจัดการความคิดของตัวเองก่อน ว่าตอนนี้รินต้องการอะไรกันแน่อยากให้เมย์เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน รินทำให้เขาไม่มั่นใจในการคบกันของเรารินไม่มีความกล้าไหนบอกว่าจะพยายามทำให้แม่ยอมรับเมย์ในฐานะแฟนแต่รินกลับไม่พยายามอะไรเลย พี่อ้อยคะรินจุกมากรู้สึกว่าตัวเองขี้ขลาดขนาดคนสำคัญเรายังไม่ไฟเพื่อเขาเลย เมย์ให้เวลาริน1 เดือนค่ะในการคุยกับแม่แต่ในความเป็นจริงต่อให้กี่วันกี่เดือนรินก็กลัวไม่กล้าไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดีให้แม่ยอมรับถ้าบอกไปและแม่ไม่ยอมรับและบังคับเราให้เลิกเหมือนกับคู่อื่นๆจะทำยังไง รินต้องพูดด้วยเหตุผลยังไงดีคะเพื่อให้แม่เข้าใจความรักแบบหญิงกับหญิงและไม่กีดกันความรักของรินกับเมย์ตอนนี้มืดแปดด้านไปหมดเลยค่ะพี่ โอ้ถ้าพูดตามความจริงนะคะน้องรินยากมากมันไม่ได้อยู่ที่วิธีพูดอะค่ะแต่ในตรรกะความคิดของคนยุคนึงเนาะเขามักจะคิดว่าวัฏจักรชีวิตคนคือไปเรียนจนจบแต่งงานมีสามีมีลูกส่งเสียเลี้ยงดูจนลูกเติบโตและคาดหวังว่าวันหนึ่งลูกจะได้กลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกจะโดนครอบครัวกดดันเสมอเนี่ยแก่ไปแล้วใครจะเลี้ยงโถคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้เนี่ยมีลูกที่ไม่เลี้ยงพ่อแม่เยอะแยะไปหมดแค่เขาดูแลตัวเองได้อันนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วยิ่งบางคนนะคะโสดไม่มีแฟนโอ้โหพ่อแม่ทุกข์ทรมานใจกลัวลูกไม่มีเพื่อนคู่คิดใช้ชีวิตจนแก่เฒ่าซึ่งเอาจริงๆค่ะแค่เขาไม่ต้องเศร้าทุกข์ทรมานใจเพราะโดนหลอกจริงๆแล้วเนี่ยบอกให้ลูกภูมิใจในตัวเองได้เลยสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเราไม่ต้องเศร้าเพราะเอาสุขทุกข์ไปผูกขาของคนอื่นเอาไว้แต่นั่นแหละค่ะกรอบวิธีคิดแบบเดิมๆมันเลยยากเหลือเกินที่จะทำให้คุณแม่ยอมรับภายในวันนี้ ที่พี่ค่อนข้างสงสัยคือจริงๆแล้วน้องเมย์แฟนหนูเนี่ยก็รับรู้ถึงปัญหานี้มาโดยตลอดเนาะคือพี่อ้อยไม่ได้บอกว่าเขาต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ตลอดชีวิต คือเป็นแฟนหลบๆซ่อนๆของน้องรินพี่ว่าไม่แต่แค่เราน่าจะจับมือสู้กันไปสักตั้งหนึ่งก่อนนะคะยังไม่ต้องไปนับเพศนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพศไหนด้วยเวลาที่เรารักกันก็มักจะต้องมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์เข้ามาช่วยตัดสินอันนี้คือเรื่องปกติ ถ้าน้องฟัง How to รักกับพี่อ้อยบ่อยๆจะมีปัญหาแบบนี้เยอะมากนะคะพ่อแม่เราไม่ยอมรับแฟนพ่อแม่แฟนไม่ยอมรับเราหรือแม้แต่บางคนเพื่อนไม่เอาแฟนเราเลยทุกปัญหาคนกลางมีส่วนสำคัญและเจอหนักมากค่ะเพราะนั่นคือคนที่เจอปัญหาแบบซ้ายขวาหน้าหลังอะระหว่างคนที่มีความสำคัญต่อใจเราทั้งสองฝ่ายคนที่เป็นสุดที่รักและคนที่เรารักที่สุด เลือกก็ไม่ได้จะเดินหน้าต่อไปยังไงก็อึดอัดค่ะเราแค่ต้องลองพยายามหาวิธีบริหารจัดการใช้เวลาและการสื่อสาร การสื่อสารแรกก่อนคุยกับแฟนเราดีๆ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ สิ่งที่น้องกลัวกลัวอะไรบ้างเล่าให้แฟนฟัง กลัวว่าถ้าแม่บังคับให้เลิกแปลว่ารักของเราต้องสิ้นสุดที่ตรงนี้ซึ่งเราทำใจไม่ได้นะ ฉันอาจจะดูเห็นแก่ตัวเกินไปถ้าจะบอกว่าเธอรออีกหน่อยได้ไหม เรากำลังทำให้แม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเลือก แต่ถ้าเธอรอไม่ไหวจริงๆเราจะตัดสินใจบอกแม่ตามที่เธอขอแล้วเรารับมือไหวไหมล่ะถ้าทุกอย่างต้องจบเร็วกว่าที่เราคิดนี่คือสิ่งที่เรากังวลมาตลอด บางคนนะคะแม่จะนัดเดทให้กับผู้ชายกี่คนเชื่อไหมว่าเขาไปทุกคนเลย แต่ไม่เอาสักคน ไม่ได้ขัดคำสั่ง แค่ก็ไม่โดนใจอ่ะแม่ ก็ไม่เห็นต้องเลือกใครในวันนี้นี่นาเราก็ชัดเจนในความรู้สึกของเราว่าเราเลือกเธอการบีบบังคับให้แม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อยอมรับในสิ่งที่เราเป็นตั้งแต่ตอนนี้ น้องว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์หรอที่แม่จะไม่เสียใจและใช้ทุกอำนาจในการบังคับให้เราเลิกกัน เพื่อว่าอย่างน้อยนะแค่คุยว่าแม่ อยากให้หนูอะ เลิกโสดเร็วจังเลยนะหนูยังอยากดูแลแม่อยู่เลย หูแม่ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดมาเยอะกว่าจะเจอคนดีจริงๆต้องใช้เวลาแม่อย่าเพิ่งคิดว่าการไปนัดเดทให้หนูอะแล้วจะสมหวังความรักเสมอไปหนูขอใช้เวลาเลือกให้ดีๆนะแม่ตอนที่แม่เลือกพ่อก็คงใช้เวลามานานพอสมควรเห็นไหมว่าวันนึงยังเจ็บปวดเลยหนูก็ไม่อยากจะร้องไห้และไม่อยากให้แม่ต้องร้องไห้กับเรื่องของหนูเช่นกัน เราค่อยๆใส่ลงไปว่าไปเดทได้นะแต่อย่าคาดหวังเยอะนะคะพี่อ้อยเห็นไม่น้อยนะคะ ที่ไม่เคยขัดแม่เลยอะแต่ดื้อเงียบ รักกันแอบดูแลกันและกันกับแฟนอย่างดีให้เวลากับทุกสิ่ง วันหนึ่งท่านก็จะเห็นและรับรู้ไปโดยปริยายแบบที่ไม่ต้องลุกขึ้นมาประกาศบอกใครให้กดดันกันและกันเปล่าๆน้องคะความจริงของโลกใบนี้นะถ้ามองตามอายุไข คุณแม่ก็ไม่ได้อายุยืนยาวจนลมหายใจสุดท้ายของน้องซะหน่อย ท่านเป็นห่วงท่านอยากฝากชีวิตลูกสาวไว้กับใครสักคนที่ท่านพอจะมั่นใจ แต่ในที่สุดแล้วถ้ามันไม่ใช่ทางเลือกของเราท่านจะทำอะไรเราได้ล่ะคะน้องริน แต่ถ้าวันนี้ท่านกำลังมีความปรารถนาอันแรงกล้าจะผลักดันให้น้องแต่งงานให้ได้ในระยะเวลาอันใกล้ แล้วเกิดเราไปเถียงแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งไม่ใช่แค่ไม่สนใจคนที่แม่เลือกนะแต่หนูประกาศโพล่งเลยว่าหนูชอบผู้หญิงด้วยกัน กดดันให้ท่านยอมรับเร็วไปหน่อยไหมถามใจตัวเองดูก่อน ลองคุยกับแฟนของหนูดีๆนะคะถ้าคนที่รับรู้และยืนข้างๆคนที่เรารักและเห็นปัญหานี้มาโดยตลอด น้องเมย์จะยังอยากให้เราตัดสินใจแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะเมย์ ไม่รู้เหมือนกันเผื่อว่าน้องเมย์จะฟัง How to รักของพี่อ้อยนะคะน้องรินคือคนที่มีปัญหานี้อยู่ อย่างที่บอกค่ะครอบครัวที่สร้างเราไม่ชอบครอบครัวที่เราสร้างคนกลางหนักที่สุด เข้าใจฝั่งน้องเมย์ด้วยรู้แล้วค่ะว่าเวลารักกันเราอยากเห็นความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์เนอะ แต่น้องก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันไม่ง่าย ถึงอยากให้ช่วยสะสมปัจจุบันที่ดีๆจับมือลุยไปด้วยกันไม่ใช่ผลักดันให้เรากระโดดลงเหวทั้งที่มั่นใจอยู่แล้วว่าแม่ต้องไม่ยอม เราต้องไม่ให้เขาเลือกในสิ่งที่มันเลือกไม่ได้ใช้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะช่วยให้แม่ยอมรับความเป็นเราหรือแม้แต่ให้เวลาเป็นตัวช่วยเพื่อจะดูว่าเราสองคนรักกันมากพอที่พร้อมจะต่อสู้ไหม แต่ถ้าในที่สุดนะคะน้องริน เมย์เดินหน้าต่อไม่ไหวแล้วเมย์รู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์และเขาเลือกจะเดินจากไป พี่อ้อยว่าอาจจะไม่ใช่เพราะแม่นะแม่เป็นแค่โจทย์ให้เรารู้ว่าคนที่น้องรินเลือกไม่ได้รักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไปแล้วเท่านั้นเอง ทุกเรื่องในโลกค่ะสุดมือสอยก็ต้องปล่อยวางความพยายามในหลายๆเรื่องไม่ใช่พยายามที่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แต่แค่พยายามจะรอพิสูจน์ใจกันไปค่ะจับมือกันให้แน่นที่สุดอุปสรรคหลายๆครั้งมันเป็นโจทย์สำหรับการวัดพลังความรักที่เรามีต่อกันพี่ถึงได้บอกไงคะเจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเมย์แฟนของน้องยังดึงดันจะต้องไปในที่สุด เราก็ฝืนใจใครไม่ได้จริงๆเงื่อนไขในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะและบ่อยครั้งเงื่อนไขที่ว่านั้นพิสูจน์ความผูกพันของคนสองคนว่าแข็งแกร่งขนาดไหน เนาะพี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครอบครัวที่สร้างเรากับครอบครัวที่เราสร้างล้วนมีความสำคัญทั้งสองน้องเลือกไม่ได้หรอกคนกลางอย่างน้องได้แต่ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจคุยกับทางนั้นคุยกับทางนี้ก็ไม่ถึงต้องตามใจแม่ซะจนแม่รู้สึกว่าเราหัวอ่อน เนี่ยดูซิแม่เลยต้องเข้ามาช่วยตัดสินใจเราก็ต้องมีความเป็นตัวของเราเองได้เราทำงานเองแล้วค่ะและมั่นใจว่าเราจะเลือกความสุขของเราได้ยังไม่ต้องรีบกดดันให้แม่เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเร็วเกินไปนักเพราะในที่สุด ใจเขาใจเรา เราเองยังไม่เคยเป็นแม่ใครคุณแม่เคยอยู่ในวัยเราคุณแม่คงรู้ว่าช่วงเวลาของความแรงหรือช่วงเวลาของการตัดสินใจในการเลือกคนที่รัก มันต้องใช้เรื่องของทั้งใจและใช้เรื่องของสติด้วย คุยกับน้องเมย์ดีๆอีกทีค่ะลินเพื่อว่ามีหลายๆคนที่ฟัง Podcast อยู่ตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้อยู่ว่าเป็นเพศไหนแต่เราคือเลือกคนที่เรารักแบบที่คนอื่นไม่เห็นด้วย แต่ไม่รู้สิถ้าเรารักกันมากพอ เรื่องนี้มันจะเป็นโจทย์วัดใจว่าเรารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อด้วยกันไหมแม้คนรอบข้างจะไม่เข้าใจก็ตามนะคะพี่อ้อยว่าเวลาช่วยได้และแอบหวังใจว่าทั้งสองคนน่าจะมีความรักต่อกันมากพอในการสู้กับอุปสรรคครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณคำถามจากน้องรินนะคะเจอกันใหม่ใน How to รัก EP ต่อไปมีเรื่องของใจเรื่องไหนอยากคุยกันส่งเรื่องราวมาได้และเจอกันใน How to รัก EP หน้ากับพี่อ้อยนะคะสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร